นี่อันนี้จะใส่เป็นยี่หร่าใช่ไหม
ยี่หร่าพี่จะหอม
ใบยี่หร่าเนาะ
จะหอมหน่อย
มียี่หร่ามีกระชายแล้วก็
มีพริก มีพริก
มีพริก
จ้ะ
คือสมุนไพรเต็มครับนี่
<laughs>
ครบนี่อันนี้กะเพรากบนะครับเอ้ยไม่ใช่กะเพรากบผัดเผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกบ
ห้าสิบบาท ดู
ให้หมดเลยนะเนี่ย
โอ้
ทานหมดไหมเนี่ย
ให้เยอะให้เยอะให้เยอะ นี่เกาเหลาขายยังไงครับ
มีหนัง ข้าวเหลาก็เหมือนกันห้าสิบบาทเอง
เกาเหลาห้าสิบ
เนี่ยห้า ห้าสิบบาทเนี่ย
โอ้ไปเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารป้าจันนะครับนี่นี่พามาดูพามาดูร้านนี้มีอาหารตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยจั๊บ
ค่ะแต่
เอ่อเตี๋ยวเนื้อเตี๋ยวหมูเนื้อเปื่อยเยอะมากมามาพามาดู มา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  นี่ร้านนี้นะครับร้านนี้อยู่อ่าตรงตรงนี้เขาเรียก
แยกแยกตรงเงิน
แยกบ่อเงิน
ทางไปบ้านเปิด
นี่ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ร้านป้าจัน
จ้ะ
ป้าจันเปิดกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
จ้ะสี่โมง
ถึง ถึงสี่โมงเย็นเปิดทุกวันไหมครับ
ค่ะ ทุกวันไม่มีวันหยุด
มีอะไรแนะนำบ้างครับ
มีกะเพราหมูกรอบเนื้อ
มีเนื้อด้วย
จ้ะแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีก๋วยจั๊บ
มี อ๋อนี่
มีทุกอย่าง <laughs> มีค่ะ
อ๋อมีมีอาหารป่าด้วย มีมีผัดเผ็ดปลาไหลกะเพราหมูป่า กะเพราปลาดุกก็มี
จ้ะ
ผมเอานี่ดีกว่า ไอ้ผัดเผ็ดกบราดข้าวได้ไหม
ได้
อ่ะผมเอาผัดเผ็ดกบราดข้าวแล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวด้วย
เดี๋ยวมีเตี๋ยวเนื้อมีก๋วยจั๊บ
เอาเอาอ่ามีข้าวเนื้อ
เนื้อเนื้อเนื้อเปื่อยเนาะ
มีข้าวเนื้อ เนื้อเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
จ้ะ เอากะเพราหมู
นี่ นี่ร้านป้าจันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกอ่าแยกบ่อเงิน
ใช่ค่ะ
แยกบ่อเงินนี่ตรงนี้เป็นทางข้ามบ่อเงินที่เห็นนี่เป็นบายพาสนะครับ แยกบ่อเงิน นี่บรรยากาศบ้านๆดีนะครับนี่ร่มรื่นดูดิ นี่มีกะเพรา มีกะเพราปลาหมึกหมูกรอบผัดเผ็ดปลาไหลก็มี โอ้มีก๋วยเตี๋ยวมีตำสั่ง นี่ครับร้านป้าจัน ร้านป้าจันอาหารตามสั่งนี่เปิดมานานยังครับป้า
ที่ขายตรงนี้มาห้าปีแล้วเมื่อก่อนขายอยู่ตรง สถานีรถไฟตรง
อ๋อตรงตรงนี้ตรงนี้เขาทำสถานีรถไฟ
จ้ะ ตรงนู้นอ่ะเมื่อก่อนที่ขายอยู่ตรงตึกศาลา
อ๋ออันอันนี้อันนี้เป็นกะเพรา
ข้าวหมูชิ้น
เพราหมูชิ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ขายชามเท่าไหร่ครับอ่ะไอ้จานเท่าไหร่
สี่สี่สิบพี่
สี่สิบอุ้ยทำไม เยอะจัง
ให้
<coughs> ให้เยอะให้
อ๋อ เอาใส่ไข่น้ำไหม
ดูดิ ให้เยอะนะ
ค่ะ
นี่
ผัดเผ็ดกบที่ใส่เครื่องได้หมดเนาะ
ใส่ได้หมดเลยโอ้นี่สี่สิบบาทครับไปเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
โอเค จ้าแต่ใส่ก่อน
อ่ะเสิร์ฟเสิร์ฟ
เดี๋ยวพี่ผัด
ผัดเผ็ดกบจะใส่พริกแกงนะครับ
เนี่ยค่ะพริกแกง
อืมพริกแกงนี่ โอ้อันนี้ขอเผ็ดๆเลย
ใส่พริกแกงนะใส่พริกกะเพราหน่อยหนึ่งพี่มันจะหอม
อืม พริกแกงแล้วก็พริกกะเพรา
จ้าจะหอมถ้างั้นเดี๋ยวมันไม่หอม
อันนี้เป็นกบ
จ้ะ
ถ้าถ้าพี่แกงกบราดข้าวนี้ขายยังไงห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทพี่ เนี่ย
โอ้เยอะนะเนี่ย
เยอะ
เยอะเยอะอันนี้เป็นกบนาหรือกบ
กบโดยมากจะกบนาล่ะพี่
กบนาคือชาวบ้านเขาหามาได้เขามาขายให้อ๋อ
ขายให้เราค่ะร้อยกว่าบาทเองแต่ถ้าตลาดก็ไม่ได้นะพี่
นี่นี่ เออมีกบนา มีปลาไหล
ปลาไหลนา
มีนกด้วย
นกไม่มี
อ๋อนกไม่มี แล้วมีอะไรที่เป็นปลาปะหมูป่า
<laughs> หมูป่าค่ะแต่หมูป่าพี่ซื้อนะซื้อไปตลาด
อ๋อ หมูป่าตลาด
จ้ะ
อ๋อ มีเก้งกวางจระเข้ไม่มี ไม่มีเนาะงูหงงูเห่าไม่มี
<laughs>
โอ้ หรือหรือถ้าเกิดลูกค้ามาอยากสั่งเป็นกับก็ได้ มีมีน้ำมะตูมขายไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
ค่ะเดี๋ยวหนู
นี่ อันนี้จะใส่เป็นยี่หร่าใช่ไหม
ยี่หร่าพี่จะหอม
ใบยี่หร่าเนาะ
จะหอมหน่อย
มียี่หร่า มีกระชายแล้วก็
มีพริก มีพริก
มีพริก
จ้ะ
คือสมุนไพรเต็มครับ นี่
<laughs>
ครบเครื่องเรื่องสมุนไพร
ใช่
โอ้อันนี้คือห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ไม่ใช่ผมมาถ่ายแล้วให้เยอะนะ
อ้าวหนูขายอย่างเงี้ยถาม
ขายอย่างนี้นะ
ได้พี่
เออ
ลูกค้าพี่มากินประจำแต่ว่าส่วนใหญ่จะขอข้าวเยอะพี่เพราะว่ากลัวไม่อิ่ม
เอ อ อืมอืม โอ้ย ให้เยอะให้เยอะ
ให้เยอะ ที่นี่หมูกรอบก็ หมูกรอบจะขายดีกว่าเพื่อน
อ๋อ
เพราะว่าลูกค้าเขา กิน
ชอบหมูกรอบ
หมูกรอบกับกะเพราเนื้อ
กินหมูกรอบ อืม อันนี้กะเพรากบนะครับเอ้ยไม่ใช่กะเพรากบ ผัดเผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกบ
ห้าสิบบาท ดู
ให้หมดเลยนะเนี่ย
โอ้
ทานหมดไหมเนี่ย
ให้เยอะให้เยอะให้เยอะ
<laughs> อ่าค่ะ
นี่ ดูห้าสิบบาทให้เยอะมาก
ถ้าเป็นกับข้าวก็ร้อยเดียวที่
กับข้าวร้อย ที่ร้านมีเด็กเสิร์ฟด้วย
เรา
มีเด็กเสิร์ฟด้วย
<laughs> ดูได้แต่ว่าเราเพจอะไรเล่น
นี่ สั่งวันนี้สั่งเป็นเกาเหลาเนื้อนะครับ เมื่อกี้สั่งก๋วยเตี๋ยวก็กินไม่หมด นี่แม่ค้าแม่ค้าตัวจิ๋ว แม่ค้าตัวจิ๋ว นี่อันนี้ลวกเป็นถั่วงอก เกาเหลาก็จะมีถั่วงอกมีผักบุ้งใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ได้ที่ร้านวันนี้ไม่ได้ผักบุ้งมาตอนนี้ผักแพงอ่ะพี่
อ๋อผักบุ้ง อ๋อผักแพง นี่แม่ค้าแม่ค้าตัวเล็กแม่ค้าตัวเล็ก ขยันช่วยแม่ทำงาน นี่แม่แต่เล่นโทรศัพท์นะ
<laughs>
<laughs> นี่เนื้อเปื่อย
พี่ก็เอาเนื้อ
เป็นเนื้อเปื่อย
อ่าแม่ลวกให้ เดี๋ยวลวกก่อน
ทำไมให้เยอะจัง
ให้เยอะพี่ที่ร้าน
ให้เยอะอย่างนี้เหรอ
เพื่ออย่างนี้ประจำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมมาถ่ายแล้วให้เยอะนะ
ไม่ไม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ามาไม่ได้แบบนี้เดี๋ยวเขาจะด่าเอา
<laughs> ได้ได้ได้
นี่
ถามลูกค้าพี่ได้เลย
อันนี้
ลูกค้าที่กินประจำ
นี่เป็นเกาเหลาเกาเหลาเนื้อ
จ้ะหนูเอาถ้วยมาลูก
เนื้อเปื่อย
ไข่เยอะพี่ที่ร้านหนูไข่อย่างนี้แหละ
อืมโหดู เยอะมาก
เอาต้นหอมตรงนี้มา
ดูดู
นี่
นี่เกาเหลาขายยังไงครับ
นี่นะ ข้าวเหลาก็เหมือนกันห้าสิบบาทเองเนี่ยห้า
เกาเหลาห้าสิบ
ห้าสิบบาทเนี่ย
โอ้ไปเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ใช่แต่พี่ต้องเสิร์ฟหน่อย่
นี มา วันนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจันนะครับอยู่แยกอ่า บ่อเงินเออ พามาดูนี่สั่งเป็นอันนี้กะเพราหมูชิ้นสี่สิบบาทให้เยอะมากแล้วก็วันนี้ผมกินเป็นป่านะครับนี่อันนี้เป็นกะเพราเอ้ยผัดเผ็ดกบดูห้าสิบบาทคือให้เยอะมากดูดิ ไม่รู้จะเยอะไปไหนแล้วก็สั่งเป็นอ่าเกาเหลาเนื้อด้วยนี่โหดูดูเกาเหลาเนื้อ
มีเนื้อเปื่อยมีเครื่องใน
มีเนื้อเปื่อยมีเครื่องในด้วยแต่วันนี้สั่งเป็นเนื้อเปื่อยนี่ห้าสิบบาท แกเยอะมากเดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน อืมน้ำซุป นัวนัวนัว มาเดี๋ยวขอกินกะเพรากบก่อน เผากบดู ไอ้ไม่ใช่กะเพรากบผัดเผ็ดกบ นี่ให้เยอะมากครับห้าสิบบาทราดข้าวแต่ถ้าเกิดเป็นกับร้อยหนึ่ง ดู เป็นกบนาด้วย
เพราะว่าพี่ไม่ใส่ผัก
อืม อร่อยอยู่ ก็ อันนี้เป็นกะเพรากะเพราหมูชิ้นสี่สิบบาทให้เยอะนะอืม อันนี้ของตัวการส่วนตัว อืม นะเกาเหลาเกาเหลา เดี๋ยวปรุง ปรุงตามสไตล์ พริกหนึ่งช้อนนี่ ส้มส้มหนึ่งช้อน ร้านนี้อ่าเปิดเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นเปิดทุกวันนะครับเป็นร้านบ้านๆอยู่แยกบ่อเงิน ให้เยอะให้เยอะนี่ดูดิซูมมาซูมมา ซูมมา นี่เป็นเนื้อเปื่อยนะครับเนี่ย เป็นเนื้อเปื่อย อยู่แยกบ่อเงินทางที่จะไปอ่างทองอยู่อยู่ติดติดแยกเลย อืม ดูอันนี้เป็นเนื้อเปื่อย อืม เนื้อเปื่อย ผัดเผ็ดกบที่ร้านป่าจะมีพวกปลาไหล ปลาอ่าหมูป่า แล้วก็มี มีไอ้เนี่ยกบ แต่ไม่แน่ใจมีนกไหมนก สุกี้ราดหน้าเนื้อกุ้งทะเลก็มีเครื่องในก็มีหมูกรอบที่นี่จะเด่นหมูกรอบ ดูผัดเผ็ดกบ อืม เป็นกบนา โอเค ฝากแวะมาอุดหนุนนะครับ แล้วก็ ฝากแวะไปอุดหนุนร้านแซ่บเลยลพบุรีส้มตำรับก้อยซอยจุอยู่ซอยวัดถนนแค เปิดแล้วครับตอนนี้โอเค ขอบคุณมากครับ